ความหมายและความสำคัญของความก้าวหน้าในอาชีพ Career Development หมายถึงความก้าวหน้าหรือการเติบโตของพนักงานในการทำงาน งานใดงานหนึ่งแบ่งออกเป็น 2 มิติ มิติแรก เป็นมิติบุคคล มิติที่ 2 เป็นมิติขององค์กร ในมิติบุคคลทำให้เกิดแรงจูงใจในการทำงาน เป็นการสร้างขวัญกำลังใจ เพราะคนทำงานก็ต้องการความเติบโตก้าวหน้า ในงานที่ตัวเองทำใช่ไหมล่ะครับทำอย่างไรที่จะพัฒนาความก้าวหน้าให้กับคนทุกคนในองค์กรได้ เนื่องจากการพัฒนาความก้าวหน้าต้องใช้เวลาและทรัพยากรมากเหมือนกัน อีกทั้งคนในองค์กรแต่ละคนมีความสามารถที่แตกต่างกัน การบริหารความก้าวหน้าจะต้องมีความสอดคล้องระหว่างคนและองค์กรด้วยเช่นกัน ส่วนมิติองค์กร เป็นการมุ่งเน้นการพัฒนาความสามารถของคนในองค์กร สร้างความพึงพอใจ สร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นในองค์กร เพื่อทำให้คนในองค์กรมีความรู้สึกที่ดี ในการพยายามเสริมสร้างผลผลิตของงานให้มากขึ้น เมื่อผลประกอบการองค์กรดีขึ้นทำให้ผลตอบแทนพนักงานมากขึ้นด้วย จะเห็นว่ามีความสัมพันธ์กันและกันอย่างนี้แหละครับ